ว้าวที่นี่มีเถาวัลย์หัวใจม่วงเบ่งบานเยอะมากเลยนะเนี่ย เถาวัลย์หัวใจม่วงใหญ่ขนาดนี้ขนาดเท่ากับข้อมือเลยพวกมันต้องมีอายุหลายร้อยปีแน่ๆเลยหรืออาจจะเป็นพันปีก็เป็นได้นะเนี่ย แม้ว่าเถาวัลย์หัวใจม่วงจะเป็นพืชที่มีพลังวิญญาณต่ำในการบ่มเพาะพลังก็ตามแต่ถ้ามันมีอายุมากกว่าพันปีแล้วก็มันหาจากใบและลำต้นของมันขายได้อย่างน้อยก็หลายร้อยหินพลอยเลยไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีมากขนาดนี้ ฮะมันก็แค่นั้น เถาวัลย์หัวใจม่วงมีปราณวิญญาณนิดหน่อยก็จริงแต่ถ้าเวลาสลายตัวมันก็มีกลิ่นหอมนะถ้ามันไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้วก็และอยู่ห่างไกลโลกเถาวัลย์หัวใจม่วงเหล่านี้คงกลายเป็นผงไปแน่ๆแหละ บางทีต้นปลอปล่านี้ทะเลทรายนี้ก็คงพึ่งพาเถาวัลย์หัวใจม่วงช่วยในการเจริญเติบโตถึงได้ใหญ่ขนาดนี้แต่ด้วยปราณวิญญาณที่มีไม่มากนักต้นไม้นี้ก็ค่อยๆตายไปอย่างช้าๆ ฮ่า มีหินป้ายวิญญาณอยู่ตรงนั้นด้วยนี่ ทะเลสาบคูที่นี่เคยเป็นทะเลสาบมาก่อนเหรอ เฮ้ยใครจะสนล่ะถึงจะเป็นแม่น้ำหรือทะเลก็ตามแต่มันก็ไม่สำคัญอะไรอีกแล้วแหละ เนื่องจากตำแหน่งของฉันถูกเปิดเผยแล้วหนานสิงต้องคอยจับตาพื้นที่ในทะเลทรายนี้แน่ๆเลย ฉันมีน้ำเพียงพอที่จะอยู่ทะเลทรายได้หลายๆวันแต่ถ้าไม่มีอะไรก้าวหน้าแล้วก็ฉันจะออกจากทะเลทรายแห่งนี้กลับไปที่ย่าหัวใจเงินของฉัน พลังนั่นทำไมฉันสัมผัสถึงปราณวิญญาณอ่อนๆได้ล่ะเนี่ย มันคืออะไรนะขอสัมผัสนิดนึง พลังนั่นทำไมป้ายหินถึงมีปราณวิญญาณล่ะเอ๊มีอะไรอยู่ข้างใต้มันน่าฉันต้องจับมันดูซะละ ช่องวิสันตการนี่เหรอ เอ๊จริงด้วยนะปราณวิญญาณออกมาจากช่องวิสันตการนี้ฤดูนี้ไม่คิดว่าจะแห้งขนาดนี้นะแบบนี้คงเป็นช่วงวิสันตการ ไม่แปลกที่เถาวัลย์หัวใจม่วงขนาดใหญ่นี้เกิดขึ้นที่นี่ วิญญาณวิสันถึงจะแห้งแล้วก็ตามแต่ป้ายหินนี้มีเวทมนต์อ่อนๆอยู่วิญญาณวิสันนี้จะฟื้นขึ้นมากหรือน้อยไปดูกันหลังจากที่ฉันเทน้ำลงไปแล้วกันล่ะ จงออกมา ป้ายวิญญาณจงออกมา เยี่ยมจริงๆปานวิญญาณบริสุทธิ์แห่งนี้ที่ฉันได้ซึมซับได้แม้ว่ามันจะมีไม่มากแต่มันก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจเลยทีเดียว การปานระดับ2ฝ่ามืออัคคีท่าก้าวเงาเมคาการตระหนักรู้ การปานระดับ3เคล็ดวิชาวาลีแปลเคล็ดวิชาบอลอัคคีการนิ่งสงบ ระดับ3ฉันต้องไปถึงระดับ3เพื่อรับมือกับหนานซิง เทพเจ้าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของพลังชีวิตและพลังชีวิตก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเทพเจ้ากักเก็บลมหายใจเข้าสู่สมดุล บูชาเทพเจ้าผู้พิทักษ์และปล่อยให้สวรรค์และแก่นแท้ปฐพีเคลื่อนไหวกำเนิดไฟและน้ำในการละลายแก่น ตำหนักเทพเจ้าปล่อยออกให้สวรรค์และแก่นแท้ปฐพีถูกสกัดออกมา ปลดปล่อยมันออกมา จุดสูงสุดฉันมาถึงจุดสูงสุดของระดับ2แล้วระดับ3อยู่ไม่ไกลแล้วแหละ แม้ว่าจะน่าเสียดายแต่ฉันใช้พลังวิญญาณได้แค่ระดับ2แต่ก็มาถึงจุดสูงสุดได้ก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดหวังมาก่อนเลย ถึงแม้ว่าจะผ่านไปสู่ระดับ3ไม่ได้แต่มันก็ต่างจากระดับ2ที่ผ่านมาและสามารถปลดปล่อยเพลิงจากฝ่ามือได้แล้วกันแหละ และพลังมันก็ไม่ใช่เล่นๆซะด้วยสิ น้ำจากโพรงวิสันตการเนี่ยคงใช้ได้อีกไม่นานแน่ๆเลยค่อยวางแผนต่อไปหลังจากออกไปที่นี่ส่วนไอ้เงานั้นคงต้องปล่อยมันไปก่อนแล้วล่ะ ถ้ำแห่งนี้มีอากาศถ่ายเทที่ดีแสดงว่ามีทางออกอยู่แน่ๆแหละฉันต้องหาทางออกใกล้ๆดีกว่าจะต้องเดินย้อนกลับไป ฟิวยะออกมาแล้วเหรอเนี่ยไม่คิดเลยว่าทางออกที่พามาจะอยู่ที่สุสานต้นป๊อปล่า เสียงปืนหนานซิงส่งคนมาล่าฉันแล้วเหรอ โอ้ย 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 นั่นเธอดูเหมือนจะบาดเจ็บอยู่นะแต่ทำไมหนานซิงถึงส่งมาคนมาจัดการเธอล่ะ อ่ะล้มแล้วอ่ะช่วยด้วยไอ้พวกนั้นมันคงไม่ปล่อยผู้หญิงคนนี้รอดไปได้แน่ๆเลยเฮ้ยตามมันไปเร็วๆตามมันไปให้ทันเร็วตามมันไปเร็วเร็วพวกเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วหนานซิงไม่ได้ส่งคนมาตามล่าเธอแต่สิ่งที่ตามเธอมันไม่ใช่มนุษย์นะ อายา ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยครับช่วยด้วย แมลงนี่ตามล่าพวกเรางั้นเหรอแบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลยแมลงนั่นเป็นแมลงกินคนที่คนท้องถิ่นเคยเล่าไว้ แขนซ้ายของฉันเลือดออกอะขาก็หนักจริงๆดูเหมือนฉันคงจะหนีจากที่นี่ไปไม่พ้นแน่ๆเลยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เสียดายที่ไม่สามารถช่วยป้าหลานหาฉูชิงได้นะเนี่ย ดูเหมือนคงต้องจบลงที่นี่แล้วล่ะ นายเองเหรอ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ปลอดภัยดีใช่ไหม ขอบใจมากนะ แต่นายควรปล่อยฉันไว้แล้วหนีไปนะ กอดฉันให้แน่นๆล่ะแมลงพวกนี้มันเร็วมากนะ นายควรปล่อยฉันไว้ที่นี่นะ ไม่อย่างนั้นนายตายแน่ๆเลย ปล่อยฉันไว้เถอะนะ เลิกพูดอะไรไร้สาระสักทีนะฉันไม่เคยกลัวตายเองหรอก ยิ่งไปกว่านั้นแมลงพวกนี้น่าขยะแขยงจะตาย ถ้าจะตายไม่ยอมตายที่แบบนี้หรอกนะ ดูเหมือนว่าฉันต้องทิ้งกระเป๋าแล้วล่ะ ไม่ใช่แค่หนักแต่ยังเกะกะอีกด้วย รีบออกจากโชคร้ายนี่ก่อนเถอะ ทิ้งกระเป๋าไปแล้ว ฉันไม่ต้องพะวงพะอะไรแล้ว แขนของฉันก็ว่างด้วย เย่เย่ไปเร็ว หลังจากที่ทิ้งกระเป๋าไปแล้ว เย่โม่คนนี้ก็ช่วยชีวิตฉันโดยไม่คำนึงถึงชีวิตของตัวเองเลย ฉันควรจะถามความคุ้นเคยของเขาดีไหม แม้ว่าวันนี้จะต้องตายก็คุ้มค่าแล้วแหละ ฉันชื่อลู่ซูซู ฮะ ลู่ซูซู ทำไมนามสกุลของเธอเหมือนกับอาจารย์จังเลย ไม่แปลกที่เจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกแปลกๆนะ เธอคือ เยโม่นายคิดอะไรอยู่นะมันไม่ใช่เวลาที่นายจะมาคิดเรื่องนี้นะ ค่อยคิดหลังจากที่พวกเราออกจากที่อันตรายแบบนี้ก่อนเถอะนะ เยโม่ ไอ้แมลงบ้านี่กัดไม่ปล่อยจริงๆเลย นี่ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ ฮะ เธอหมดสติไปเหรอ ฉันก็กังวลอยู่ว่าเธอเสียเลือดมากเกินไป บ้าจริงๆเลย ไอ้แมลงเนี่ย พวกมันจับไม่ปล่อยเลย แต่ถ้าฉันเสียพลังไปแบบนี้ อีกไม่นานคงได้ตายแน่ๆเลย เลือดของเธอก็ยังออกไม่หยุดเลย ทางที่ดีฉันควรคิดที่จะกำจัดแมลงกินคนพวกนี้ก่อน จริงสิ วิชาบอลอัคคี บางทีแมลงพวกนี้อาจจะกลัวไฟก็ได้ ไปเลยบอลอัคคี มันระเบิดเยี่ยมมาก แมลงพวกนี้ถูกเคลือบด้วยน้ำมัน การโจมตีของฉันด้วยไฟกำจัดมันได้แค่เพียงครั้งเดียว ฉันทำสำเร็จหรือเปล่านะ โอ้เย่ไม่นะ มันมาอีกแล้ว แมลงพวกนี้มันไม่มีสมองเหรอ มันพุ่งตรงเข้าหาเหยื่อโดยทันที ถ้าฉันทำมันไม่สำเร็จมันก็ไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้วแหละ และฉันคงวิ่งต่อไปได้อีกไม่นานแล้ว ฉันแค่ระดับ2สูงสุด ทุกครั้งที่ปล่อยบอลอัคคีไป ปราณวิญญาณก็จะถูกใช้ไป ถ้าฉันใช้วิชาต่อเนื่อง เพื่อกำจัดแมลงนี้ พลังที่จะใช้ไปพอจะรับได้อยู่หรือเปล่านะ จริงสิ ฉันยังมียันอัคคีอยู่นี่นา ยันอัคคีสร้างไฟได้เหมือนบอลอัคคี แต่เพราะพลังมันใหญ่ จึงทำให้ไม่เหมาะสมที่จะใช้ในการต่อสู้ แต่สำหรับพวกแมลงหน้าโง่พวกนี้แล้ว มันไม่มีทางที่ดีกว่านี้แล้วแหละ วันนี้พวกแกจะได้ลิ้มรสยันอัคคีนี่นะ จงปลดปล่อยพลังและสำแดงฤทธิเดชอัคคีทั่วท้องนภา นี่คือเมนูนะ เอาไป ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเสิร์ฟจานหลักแล้ว วิชาอัคคีไฟบรรลัยกันโย เจนอัคคีกับผิวน้ำมันของแมลงรวมตัวกันมันน่าจะหยุดได้สักพักแล้วแหละ ระหว่างนี้เราก็เพ่นดีถ้าเราไม่หนีตอนนี้ฉันต้องหารากฐานในการโจมตีเต็มที่เพื่อที่จะกำจัดแมลงนี่ เฮ้ยร้อนจริงๆเลยฉันเพิ่งกำจัดแมลงไปแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นทำให้มันเลวร้ายกว่าเดิมอีกนะตอนนี้ฉันต้องห้ามเลือดให้เธอก่อนแต่ไม่มีน้ำเราต้องรอดจากที่นี่ให้ได้แต่เธอคงจะไม่รอดแน่ๆเลย ทำไงดีเนี่ย ดูเหมือนจะมีถ้ำข้างหน้านะพวกเราไปพักที่นั่นสักทีเถอะข้าคงถูกเผาตายแน่ถ้าอยู่กลางแดดนี้นานๆนะ งั้นนอนตรงนี้ก่อนนะแม่หญิงน้อย หัวใจเธอเต้นช้าลงและหน้าเธอก็ซีดเธอขาดเลือดอย่างมากเลยแน่ๆแต่ฉันก็ยังอ่อนเพลียถ้าฉันถ่ายเลือดให้เธอฉันอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะเนี่ย ลั่วอินลั่วซูซูเธอคืออาจารย์อย่างนั้นเหรอถ้าเธอไม่ใช่อาจารย์แล้วทำไมฉันถึงคุ้นเธอจัง ช่างมันเถอะเธอจะเป็นใครยังไงก็ช่างฉันปล่อยให้เธอตายไม่ได้เพราะเธอเคยช่วยชีวิตฉันเฮ้ยยะ เลือดของฉันคงช่วยเธอได้สักระยะแล้วนะจะเกิดอะไรขึ้นก็ค่อยว่ากันทีหลังเถอะมันอยู่กับโชคชะตาของเธอแล้วล่ะ ดื่มเลือดของฉันไปซะ เอ้ยมึนหัวแล้วตาเบลอแล้วอุ้ยฉันคงจะอยู่ได้อีกไม่นานถ้าจะต้องจากโลกนี้ไปวิธีนี้คงจะดีที่สุดแล้ว ลัวสู้ๆจ้าลัวสู้ๆเธอจะต้องเป็นอาจารย์ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ เลือดงั้นเหรอ ในปากฉันมีรสชาติเลือดด้วยหรือเปล่านะ ฮะเขาเลือดของเขาให้ฉันดื่มงั้นเหรอ เยโมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉันจากแมลงตอนนี้เขาก็กำลัง ทำไมเพียงเพราะฉันเคยช่วยเขามาก่อนอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนเขายิ้มและเขาก็อยู่ในสภาพนี้แล้วเขาคิดจะอะไรอยู่เนี่ย ทำไมนายปฏิบัติต่อฉันแบบนี้เยโมปฏิบัติกับฉันดีจังเลย เขาไม่หายใจแล้วเหรอเขาเสียชีวิตแล้วเหรอฮะเยโม ในโลกนี้มีเพียงแค่มู่หลานยูเท่านั้นที่เคยช่วยชีวิตฉันก่อนแม้ว่าฉันจะไม่พบฉิงชูและตายที่นี่ก็นับว่าฉันได้ตอบแทนบุญคุณแล้วแต่ตอนนี้นายมาตายแล้วฉันจะตอบแทนนายยังไงดีเนี่ยฉันไม่ต้องการเป็นหนี้ใครนะ นายยอมทิ้งกระเป๋าและวิ่งหนีเพื่อช่วยฉันและหลังจากที่นายมาถึงที่นี่นายสามารถทิ้งฉันไว้ได้เลยและมีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อแต่ว่าทำไมเยโมนายเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนแปลกหน้าอย่างนี้ ซือซือ ซือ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 วิชาแบบนี้เราฝึกฝนเพื่อความสงบสุขจำเอาไว้อย่าคิดอะไรนะให้ทำลายความรู้สึกของเจ้าไป ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่โกรธและไม่เจ็บปวดเจ้าจ้องจำเอาไว้นะ ฉันไม่เคยพบเขามาก่อนซึ่งเวลาที่ฉันสัมผัสได้ใบหน้าของเขาฉันก็รู้สึกคุ้นเคยระหว่างเรา ทำไมฉันถึงรู้สึกทรมานแบบนี้เพราะคนแปลกหน้าทำไมเหรอทำไม นี่คือการยศกับพลังคาถางั้นเหรอ น้ำ เขากำลังพูด ยังไม่ตายเขายังไม่ตายเพียงแค่มีน้ำ เลือดของฉันบางทีเลือดของฉันอาจจะช่วยได้นะเนี่ย นายไม่สามารถดื่มมันได้งั้นเหรอ ใช่สิใช่ใช่ ฉันจะต้องตอบแทนบุญคุณของนาย ถ้าพวกเราตายที่นี่พวกเราจะไม่ได้เป็นหนี้กันและกันนะ